เจ้าของรางวัลและเช็คมือครับ
ผู้ชาย
อะไรอ่ะ
ตายแล้ว
นี่ออกมาจากพวกหนังช่องเจ็ดหนังพวกจักรวงศ์วะเนี่ย
คิดเหมือนกันเลย นี่
ออกมามั้ง
ผู้ชายแปลกหน้าเธอรู้จักหรือเปล่าฮะผู้ชายสามคนเนี้ย
โอ๊ยไม่รู้จักหรอกรู้จักเปล่า ใช่พี่ก็ไม่รู้จักเหมือนกันหรอกจ้ะสาวๆเลยพวกเนี้ย
ผมเป็นอะไรนี่หรอ
ไม่มีสกุลชาติเมียน้องไม่คบเสียสกุลหรอกจ้ะ
เปื่อย โอ้โห
ขนาดมึงใส่ชุดคนเดียวใส่ชุดนักเรียนมึงยังดูไม่มีสกุลเลย
ว่าเราซะได้
นี่เธอทั้งสามคน ก็ไม่มีใครรู้จักเธอทั้งสามคนนี่
ถูกต้อง
และเข้ามาในสถานที่นี้ได้ไงไม่เห็นป้ายที่เขาติดไว้หน้าบ้านหรือไงว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ป้ายที่ติดไว้หน้าบ้านห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะครับ
ใช่ อ่านออกหรือเปล่า
ไอ้ยอด แกอ่านป้ายหน้าบ้านว่าอะไรนะเพื่อน
ให้เข้ามารับอนุญาต
อ่านเห็นกับตัว
แต่ก่อนนะครับคุณ คุณใจเย็นก่อน พอดีว่าพวกผมเนี่ยการศึกษาน้อย ก็เลยอ่านหนังสือผิดเพี้ยนไปบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ความจริงแล้วนะสถานที่ตรงนี้มันจะเป็นของใครมันไม่สำคัญหรอกครับคุณ ที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยคือคนเราเจอกันมันต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันบ้างอย่างถ้าคุณถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใครแล้วก็ รับรองได้เลยว่าคุณเนี่ยจะต้อง หนาวแน่นอน
โหหนาวร้อนจะตายอยู่แล้ว
จริง
ใช่ร้อนจะบ้าอยู่แล้วเนี่ย
อ่ะ ไม่เชื่อใช่ไหม ไปยอด เอาพัดลมไปเป่ากันเนี่ย หนาวหนาว บอกที่ว่าเราเป็นใคร
คุณสุภาพสตรีทั้งสาม ผมสุภาพบุรุษทั้งสามคนนี้เป็นเด็กอารามฮะ
บอกมาเลย นี่
ไม่
เป็นไง
ตายแล้วไปเด็กอารามใช่พี่เหรอ
อยู่แต่เซ็ง
พี่ไปคุยสิ
ขอโทษทีนะคะที่ว่าพวกคุณเนี่ยไม่มีสกุลชาติมาจากอารามไหนคะ
วัดวาอารามครับ
ปะโถกูนึกว่ารามไหนที่แท้รามเด็กวัดหัวเอ้ยทุยหอย
นี่เดี๋ยวก่อนนะ
ลองดีเลยอยู่ลังจาก
เด็กอาราม
อ่ะ
ที่แท้ก็เด็กวัดใช่อีเด็กวัดเด็กวายหยอกแหยงอ่ะ
ไม่
รับไม่ได้
ใหญ่แล้ว
อาบน้ำบ้างเปล่า
คุณ
เห็นเราเป็นพื้นเปียก
ไม่รู้
เปื่อยเชียวนึกว่านางเงือก
ปากดี
นี่ถึงผมจะเป็นเด็กวัดแต่ถ้าคุณรู้ชื่อผมนะรับรองได้ว่าคุณน่ะต้องคิดว่าผม
โดน
เป็นคนกรุงเทพแน่นอน
แต่เหมือนพูดสำเนียงใต้เลย
เป็นคนกรุงเทพ
แปลกๆนะ
กรุงเทพแถวใต้หรือเปล่า
ผมเองนะมีชื่อว่าสนธยาแต่ที่เขารู้จักกันทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเรียกผมว่า
ครับ
น้องแบงค์สอนรามครับ รู้จักไหม
รู้จักไหม
ภูมิใจเนาะ
ไม่คุ้นเลยเนาะ
ไม่เข้าหูเลยเนี่ย
เออชื่ออะไรก็ไม่รู้
ไม่คุ้นไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคย
ไม่เคยเลยจริงๆ
หัวหน้าไล่ออกเลยครับ แล้วมันออกไป อย่ามันไว้พวก
ถาม
พวกนี้
อะไร
รู้เรื่อง
ไปนะ
ฮะ
ไปไหม
ไล่ออก คิดได้ไงไล่ออก จะไปปะเนี่ย ไม่ไปหรอกกูจะไปได้ไงแล้วกูจะกินอะไรแล้วกูของปิดอยู่เนี่ย
แนะนำตัวเลยเพื่อน
มัน มันพูดเหมือนมันจะเคือง
พูดซะตรงเลย
เออผมก็เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าอยู่ในวัดในวาเนี่ยเขาจะเรียกเจ้าชื่อเจ้าที่แต่ถ้าเกิดว่าคนรู้จักเนี่ยทั่วแผ่นดินประเทศไทยเนี่ยเขาจะเรียกผมว่า
โอ้โห ดังเนี่ย
ยงยุทธครับ
แล้วทำไมล่ะ
มึงมาซะมาเริ่มเลย
ยงยุทธช่องสามอ๋อเพิ่งจบไปเลยเรื่องอะไรนะ
เอ๊ะ สุดแค้นแสนรัก
ให้ยอดมันแนะนำตัวบ้าง
ชื่อ
ผมชื่อยอดฮะ ผมเคยเล่นหนังมาแล้ว
เฮ้ยท่องอะไรวะ
มึงเล่นเรื่องอะไรนะ
อย่างนี้นะ
สุดแค้นแสนรัก
ผมเล่นเรื่องไฟสูงสวง
มึงเป็นตัวอะไรวะ
ไปสูง
ฟืน
พระเอกชื่อฟืนเหรอ
เปล่ากูเป็นตัวฟืน
ตัวเด่นนะเนี่ย
เผาเลยหัวไหม้เลยกู
เออตัวมึงเด่นว่ะขาดมึงเล่นไม่ได้เลยนะเนี่ย
ได้ไม่มีไฟเลย
เป็นไงครับจำได้หรือยังแล้วคุณล่ะคุณชื่ออะไร
ในเมื่อคุณสามคนแนะนำตัวเสร็จแล้ว ฉันจะขอแนะนำตัวบ้างนะคะ ฉันมีชื่อว่าดวงใจ
อ๋อชื่อดวงใจ
แต่ที่คนเขารู้จักกันเนี่ยเขาเรียกกันว่าดวงจรัสบุตรแม่เอ๋ยแม่เอ๋ยมะขามเปียก
ปากคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เขาเป็นลูกอะไร
ทำไม
เขาเป็นลูกใคร
ลูกมะขามเปียก
ปากดี
ว่าจะมาขามเลยพื้นก็เปียก
มามานี่มา
ฝนตกไง
เชยจริงๆเลย
พ่อดิพ่อ
ทำไม
หนูด้วยค่ะหนูด้วย
แนะนำตัวซิ
มีชื่อคือมีชื่อ
บอกเลยครับไม่อยากรู้หรอก
บอกเรื่องนี้แล้ว กูได้ยินผิดเหรอ
แต่ยาก
ไม่หรอก น้องสาวมีชื่อว่าดอนใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับชื่อดวงใจ
ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้ดิฉันมีชื่อว่า ดวงจูค่ะ
ชื่อแปลก
คือว่า แต่ว่ามีชื่อดังกว่านั้นอีกนะคะ
ๆชื่ออะไรครับ
ดังมากเลยค่ะ มีแต่ทุกคนรู้จัก
ไม่รู้
ในความดีของดิฉันค่ะ
อ๋อ
เยี่ยม
กูเลิกเป็นยงยุทธอะ
ยากเลยเนี่ย
เหมาะกันนะ
เอ้ยมาเล่นเรื่องเดียวผมก็ได้
อย่าแล้วกูเผาพริกเผาเกลือแช่งมึง
ถ้ามาเล่นเป็นพระเอกใช่ไหม
ให้กูไปเป็นตัวอะไร
ขาดร้อนสันนี่ตัว
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ร้อนสันน่ะ
ทำไม
เล่นมาเล่นเป็น
ไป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 มึงชื่ออะไร
เออถ้าขาดก็เปลี่ยนเรื่องเล่นได้เลย
แนะนำตัวซิ
เออฉันบ้างฉันบ้างนะคะฉันเนี่ยชื่อดวงเดียวค่ะแต่คนส่วนมากแล้วเขาจะเรียกว่าแพนเค้กเข็มมะลิค่ะ
สิบปีนี่ก็ชื่อนี้เลยแพนเค้ก
เอาก็กูชื่อแพนเค้กกูสวยไง
เออ
มึงเหมือนถังแตก
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับคุณ
รู้ก็ออกไปได้แล้ว
ชื่อชื่อแพนเค้กใช่ไหม
ไม่ใช่ชื่อดวงใจจ้ะ
ขนมถังแตก
ไปจดจ่อกับแพนเค้กได้ยังไงเนี่ย
ออกไปได้แล้ว ไม่ชอบคนแล้วหรือ
เพิ่งจะเจอกันเอง
ไปหมดเลยไปเลยไปเลย
พี่เป็นผู้ชา ยที่วายวุ่นมาจากตระกูล เด็กวัด
เด็กวัดเด็กวา
มันขัดสน จนสมบัติมันคงขัด ไปทุกสิ่ง ที่ ไม่มี วาสนา
ไม่รู้ตัวนี่
จะหัน หน้า ของใคร เห็นมีเพียงหนึ่งจะพึ่งได้ คือดวงใจ ยอดหญิง
ไว้ออกไป
เป็นโรคความจน เรื้อรัง
น่ารำคาญ
ซึ่ง หมอ สั่ง ให้เลือดเป็นโรคผิว แห้งเหือดมันไม่มีเลือดจะวิ่ง
อย่ามายุ่งนะ
น้องจงสละ โลหิต
ทุเรศ
เพื่อให้ ชีวิต กับลิง
ไม่ชอบฉันแล้วหรือ อย่าทำให้โมโหนะ ไม่ออกไป เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ขอเจ้า อย่าหยุดมานะ
แน่นอนอยู่แล้ว
จงยึดถือ คำพระ ที่มีธรรมะเพิดพิง จนหรือมี ดีหรือ
ขอตบคืนเลย
นี่ทุเรศ
ทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรยังไงเมื่อกี้อะไรตรงไหนน่ะ
ทำอะไร
ยังไม่ได้ทำอะไร
เจ้ามือมาจับเนี่ย
ทำอะไร
ฮะ
เนี่ย
อะไร
ตรงนี้อะไรอ่ะ
จับ
ยังไม่โดนเลย
ไปเลยไปข้างบนมันอยู่ตรงนี้
อย่าไปจับเลย
ยังไม่โดนเลย
อย่าไปจับให้เสียมือเลย
ทำงาน
จนหรือมี
นะ
ดีหรือชั่ว
ยังไม่ทำอะไรเลย
ต้องโทษ
เห็นอยู่เนี่ย
ที่ตัวของกรรม มันขัดสน จนซ้ำนั่นเกิดจากกรรมทุกสิ่ง เราจะไม่ รับปาก ไอ้เรื่อง รัก กับท่านขอ ให้ออกไปนอกชาน
ขอบคุณมากครับ ให้ออกไปไหน
เดี๋ยว จะมีการยิงทิ้ง ขัดดวงจรัส ร้องตะโกน สอนรามต้องโดนปืนยิง
ยิงไม่เข้าหรอก
ไม่ออกไป
มีพระเต็มคอเลย
แน่ใจเหรอ
แน่ใจ
นี่อย่ามายุ่งนะ
จับมือหน่อยสิครับ
นี่อย่ามายุ่ง
แค่ อุ้ย
ไม่ชอบกันแล้วหรือ
น่ารัก ชื่นใจ
สู้เขาเพื่อนอย่ายอมแพ้
เอาแล้วครับ ไปแล้ว
ตังขาดแล้วตังขาด